นะครับ บอกได้เลยนะครับ ทุกคันมีรับประกันหลังการขายนะครับ ทุกคันมีเงินเหลือกลับบ้านนะครับ บอกได้เลยนะครับ วันนี้มาชมได้เลยครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่Ae Autocar นะครับอมตะนครนะครับ อยู่เส้นหลังนะครับ เส้นบ้านเก่านะครับ บอกได้เลยนะครับล็อตนี้นะครับล็อตพิเศษนะครับสำหรับ รถเก๋งของเรานะครับ วันนี้รถเก๋งที่สาขาอมตะนครเรานะครับ วันนี้เดี๋ยวเฮียพาไปชมนะครับว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ ที่ว่าน่าสนใจนะครับ บอกได้เลยนะครับ ทุกคันมีรับประกันหลังการขายนะครับ ทุกคันมีเงินเหลือกลับบ้านนะครับ บอกได้เลยนะครับ วันนี้มาชมได้เลยครับ คันแรกหนึ่งเลยครับ คันนี้ นิสสันโนตนะครับ บอกได้เลยว่าข้างในน่าใช้มากนะครับโนตแล้วก็เป็นห้าประตูนะครับ คันใหญ่นั่งสบายนะครับ แล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะครับ ที่แน่ๆคันนี้นะครับเป็น เอ ที นะครับ เอ ที ปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ก็หล่อๆเหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับอาเมล่านะครับ ยอดฮิตเลยคันนี้อาเมล่าบอกได้เลยสวยๆนะครับ สีขาวมุก ทุกคันนะครับ ออกรถ หก บาทนะครับ เหลือเงินกลับบ้านให้ด้วยนะครับ ทุกคันออกรถ หก บาทเหลือรถเหลือเงินกลับบ้านให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับ X Series นะครับโฉมปัจจุบันนะครับปี สองพัน ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับโฉมปัจจุบันเลย บอกเลยสวยๆแคปนะครับ ล็อตนี้มา สาม คันนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่คันเดียวนะครับ เหลือคันนี้ ใครสนใจต้องรีบเลยนะครับ ไม่อยากได้ล้อนี้อยากได้ล้อซิ่งเดี๋ยวเฮียจัดให้นะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว Limited Edition นะครับ เป็น Titan Limited Edition นะครับ อันนี้ของโรงงานนะครับ มามากับโรงงานเลยนะครับ แล้วก็หลังคาดำมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็น Limited Edition นะครับ ไมล์หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับคันนี้บอกได้เลยสวยๆนะครับ แล้วก็รีโวครับนำเสนอเลย รอๆนะครับ ผ่อนถูกๆนะครับผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ อย่างนี้ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับคันนี้เป็น สี่ ประตูนะครับไททันนะครับโฉมก่อนปัจจุบันนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแต่โฉมก่อนปัจจุบัน ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทครับเพราะว่าเป็น สี่ ประตูนะครับ สี่ ประตูพัด คันนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับหนึ่งเดียวเลยเป็นแคปแดกก็เกียร์ออโต้นะครับ หาที่ไหนไม่ได้มาที่นี่นะครับ เกียร์ออโต้แล้วก็เป็นแคปด้วย นะครับใครที่หาอยู่นะครับ คันนี้นะครับเป็นนาวาร่า บอกได้เลยนะครับผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ แบบนี้รถใหม่นะครับรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีนะครับ แบบนี้แล้วก็ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แถวสองเรานะครับ ก็ประมาณนี้ใครอยากได้รุ่นไหนนะครับ บอกได้เลยนะครับของเรามีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะครับ อยากได้รุ่นไหน เรามีให้หมดนะครับ สนใจนะครับ ทักมาครับ อยากได้รถมือสองที่สวยที่สุดนะครับ ที่Ae Autocar เท่านั้นนะครับ อยากได้อะไรบอกมาเฮียจัดให้นะครับ แต่งให้ตามใจลูกค้าด้วย อยากได้ล้อ อยากได้ท่อ อยากได้ดิฟฟี่นะครับ อยากได้อะไรนะครับ บอกเฮียมาได้เลยเดี๋ยวเฮียจัดให้นะครับสำหรับวันนี้เฮียไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ